แม่กิ่ง แม่กิ่งขำแม่ทองมาค่ะ เขานอนอยู่ท่านี้แล้วก็ตาก็มองแม่ แม่เดินไปไหนก็มองแม่ มองไปมองมา เหมือน เหมือน เหมือนประมาณว่าเมื่อไหร่แม่จะสนใจหนูนะ ใช่ไหมลูก หืม สองแม่ลูกของเรา เดี๋ยวนี้ทองมาเขาก็อ้อน อ้อนเป็นชอบมานั่งตักแม่กิ่ง ถ้าเห็นแม่กิ่งนั่งลงไม่ได้ เขาก็จะมานั่งเหมือนกันค่ะ จริงๆเมื่อกี้น้องนอนท่านั้นนอนนานมากเลยค่ะ เนี่ย พอนี่ก็ลุกมาเนี่ย เขาก็จะลุกมาอยู่แบบนี้ เหมือนเขาอยากได้ความรักความเอา ความรักความแบบ อุ้มอะไรเงี้ยบ่อยๆ เหมือนกับคนน้องลูกๆหลานๆเหมือนกัน จริงๆแม่กิ่งก็อุ้มเขาบ่อยเหมือนกันค่ะ อุ้มเขาแล้วก็ลูบหัวลูบตัวให้เขาตลอดเหมือนกัน แต่เหมือนเขาอยากจะอ้อน ไม่เอาลูก อยากมีโมเมนต์อ้อนเหมือนกันใช่ไหมลูก ฮะ ทองมาก็อยากอ้อนเหมือนกันแม่ เริ่มทำตัวเหมือนเด็กๆใช่ไหมลูก ทองมาอย่าเกเรนะลูกนะ นะ มือตบประจำบ้านค่ะทองมา มือตบมือกัดประจำบ้านของเรา ดูซิ ดูลูกๆหลานๆสิลูก ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยกันหมดแล้วค่ะ สาวๆห้าสาวของเราก็เริ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว ทองเต็มตอนนี้น้องก็ ตัวใหญ่กว่าทองหยดแล้วค่ะ สูงใหญ่ ไม่ต้องไปส่องมองเขาลูก ทองแท้ เห็นทองหยิบออกจากกรง พอเห็นน้องแล้วก็มาเดินส่องตามน้อง ไม่ส่องนะลูก นะ แล้วนั่นใคร ทองสร้อยเหรอลูก ฮะ จะปีนไปไหนอีก อยู่ข้างหลังค่ะ กลุ่มข้างหลังของเรา อ่ะ ปุ้ยมุ้ย ปุ้ยมุ้ย แต่ละคน สามัคคีชุมนุมเหรอลูก ฮะ ชุมนุมประชุมอะไรกันพวกเรา และสาวน้อยนี่ล่ะ สาวน้อยทองหยดล่ะลูก อุ้ยปิ้มปิ้ม หลับตาปิ้มปิ้มเหรอลูก หลับตาปิ้มปิ้ม อืม ทองมั่นอย่าแกล้งพี่เขาลูก ทองมั่นแกล้งทองแท้ เก่งนะเราเนี่ย ฮะ อ่า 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 เก่ง เก่งเหลือเกิน เป็นเช้าที่เรียบร้อยใช่ไหมลูก วันนี้พวกหนูเป็นเช้าที่เรียบร้อยค่ะแม่ ตะมุตะมิอยู่ตามภาษาเนี่ยค่ะ เอกเขนก เด็กๆบ้านเราจะเป็นแบบนี้กัน เวลาเล่นก็เล่น เวลานอนก็นอน เอฟ ซี หลายๆท่านมักจะบอกว่าลูกๆบ้านแม่กิ่งเรียบร้อยจังเลย เนี่ยค่ะ แม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าเด็กๆบ้านอื่นโลดโผนแค่ไหน แต่บ้านแม่กิ่งก็ เวลาที่เขาเล่นเขาก็จะวิ่งเล่นคึกคักคึกคักกัน แต่เวลาที่เขา เรียบร้อยเขาก็จะเป็นแบบนี้กันค่ะ เขาก็อยู่ แต่ถ้าแม่กิ่งไม่ได้อยู่ตรงนี้ พวกเขาก็จะแยกย้ายกันไปคนละมุมคนละมุมค่ะ แล้วก็มีมีวิ่งเล่นกัน แต่ถ้าเป็นแม่กิ่งอยู่เนี่ย เขาจะเป็นอย่างนี้กันซะส่วนใหญ่ จะมาอยู่ห้อมล้อมแม่ อยู่ใกล้แม่ พวกเรารักกันอยู่กันอย่างอบอุ่นนะลูกนะ อุ้ยพี่ทองหยอด เอ้า เอ้า หนีขึ้นมาข้างบนแล้วเหรอลูก หืม หนีขึ้นมาอยู่ข้างๆพี่ทองแท้ละ หนีขึ้นมาอยู่หลังกรงค่ะ